อย่างได้
เอ้ยมันมัน
ใช่เพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยเนี่ย
มันหล่อจังวะ หล่อวะ
อุ้ยอวยอีกแล้ว บางทีคุณก็อวยเยอะเกินไปนะคุณจุง
ฮะ แต่เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ร้องเพลงอยู่ร้องเพลงอันนั้นอะ
เอ้ย หรอ Save อะเหรอชื่อเพลงอะไรนะลืมไม่รู้ชื่อเพลงเลยเอาตรงวะ
เออเซ เออจริงๆวะเออคือแต่งออกมาเรายังไม่รู้เราเรายังเรามีชื่อเพลงกันยัง
อะไรวะ มีอะไรฟิลเตอร์อะไรบ้างเนี่ย
ฮะ
มันมันมันเราได้เลือกชื่อเพลงไหมปะเราไม่ได้เลือกปะ
ยังจริงๆก็ยังไม่นะ
เออจริงๆอ่ะไม่ได้ไม่ได้แบบเลือกตั้งชื่อเพลงเลยด้วยซ้ำ
เพราะว่า เพราะว่ามันเพราะว่าเราทำกระทันหันมากเลยนะ
เออจริงๆปรับปรับแบบมาเลยอะอยู่ดีก็มาเลยเพลงเนี้ย
อืม
แต่เหมือนเขาตั้งว่า
อยากจะบอก
save ว่ะ save save all the memories ว่ะ
Save all the memory ถ้าถ้าจะไม่ผิดนะ
แต่ก็ยังไม่แบบยังไม่ยังไม่ make sure ยังไม่ confirm มาใช่ไหม
คือคือจริงๆแล้วอยาก
แบบชื่อคร่าวๆชื่อคร่าว
คือ คืออยากจะบอกทุกคนว่าคืออยากจะบอกทุกคนว่าที่ทุกคนได้เห็นน่ะ อย่างเช่นแบบอ่าเพลงเอยหรือว่าแรปของนีโอเอยอ่ะนีโอเขาแต่งสดวันนั้นเลยนะ
ๆอืม เออใช่ก่อนก่อนจะแบบก่อนเลยนะ
แต่ง
ก่อนจะไลฟ์แป๊บเดียวเองเนาะ
ก่อนจะไลฟ์แบบ
ใช่
ไม่แบบประมาณประมาณแบบอะไรอ่ะประมาณแบบหนึ่งชั่วโมงอ่ะแป๊บเดียวเองอ่ะ
ใช่ซ้อมซ้อมกับกูแป๊บเดียวเอากูแป๊บเดียวคนนั้นอ่ะ
อืม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาเลยเป็นยังไงล่ะซ้อมกับกูแป๊บเดียวเพลงลากไปแปดนาทีเลย
เออ ไม่ก็ก็ก็ปกติมันก็แบบอยากให้เซอร์ไพรส์ไง
<laughs> อ่า
มันก็อยากเซอร์ไพรส์แต่พวกเรานั่งทำกันทั้งคืนอยู่แล้วไง
เออใช่ใช่ใช่
อืม
เออ เฮ้ยแล้วนี่จุงอะไรนอนจนพร้อมนอนแล้วเหรอหรือยังไง
ไม่ไม่ไม่นี่นี่อยากขึ้นไลฟ์แบบอยากขึ้นไลฟ์ดูว่าแบบ จะมีคนไทยบ้างไหมเพราะว่ากูปกติเวลากูไลฟ์ใช่ป่ะจะไม่ค่อยมีคนไทยเว้ย
อ่าเอาจริงเหรอ
เออแล้วแล้วกูจะเปิดมากูจะ
คนต่างประเทศเงี้ยเหรอ
แล้วกูจะนั่งนิ่งๆไว้แล้วแบบหน้ากูจะนิ่งๆเงี้ยเพราะว่ากูไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่ากูคุยไม่รู้เรื่อง
อ่า โอ้โหคุณอังกฤษเก่งจะตายเหอะ
อืม
มันดูคอมเมนต์ยังไงวะเนี่ย ดูไม่เป็นว่ะ
แต่กู ทำไมกูไม่เห็นทำไมกูไม่เห็นคอมเมนต์เลยวะ
ใช่กูก็ไม่เห็นเห็นเห็นมันเห็นนะแบบขึ้นเข้ามาดูขึ้นเข้ามาดูต้องงงมากตอนนี้งงมาก
ตอนนี้
งงมาก
ตอนนี้กูเห็นว่า เขากำลังติดตามมึงอยู่ for แบบ everybody started to like following you
ใช่ไหมเออคล้ายๆกันคล้ายๆกันแต่ไม่มีคำพูดเลย
เออ อ่ะ
มันกดยังไงเนี่ย
เฮ้ยงั้น งั้นงั้นเรามาลองสดสักสักรอบไหม
มัน delay มัน delay เพื่อน
ฮะ
กูลองหลายรอบแล้วกูลองหลายรอบแล้วมัน
จริงเหรอ
delay มัน delay
ไม่ไม่ไม่ก็สช้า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 
มัน delay มันจะเสียงมันจะ delay มันจะสวนกันป๊อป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 อย่างเงี้ย
ๆเฮ้ย ลองดูลองดูลองดู
ยังจะพยายามอีก เอาตั้งคีย์มาสิ
เออแบบนั้นนะเออ ถ้าเราอยู่ด้วยกันทุกวัน
โอ้โหเอาตั้งแต่เริ่มซะด้วย
อยากอยู่นานๆแบบนี้จะได้ไหม
โอ้แฟ ชั่น คนละท่อนถ้าถ้าขาดใครสักคนคงไม่ใช่ ได้โปรดอย่าทำแบบนั้นกับฉันเลย
ทุกวันตื่นเช้ามา Enjoy ทุกเวลาฉันจะไม่ให้มันหายไป
ไม่หลับไม่นอนนะ ได้ใช้ทุกเวลาฉันจะไม่ลืมว่ารักกัน
เซฟทุกความทรงจำไม่มีวันที่เราจะลืมแค่เราใช้เวลาด้วยกันนะฉันก็สุขใจ
ความรู้สึกของเราจะไม่เปลี่ยนไปแม้วันพรุ่งนี้จะต้องห่างไกลพวกเรายังคงอยากจะ save all memories in this house
เอ้ยได้เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้คนละท่อนคนละท่อนอย่างเงี้ยไม่ดีเลย
ได้ได้ หรือว่าเรา
ภาพไม่ตรงกับเสียงหนู
หรือว่าเราจะลากไอ้นีโอมาร้องแรปวะ
เขาบอก นีโอนีโอไปเล่น
อ่ะ
wakeboard ปะเห็นในไอจีแบบแบบน่าจะไปเล่น wakeboard กับหมอปะ
เออ กับหมอกับพี่ฟอสอ่ะ
น่าจะใช่น่าจะใช่
อืม
อ่าเน็ตเน็ตขอโทษครับเน็ตอาจจะชาร์จสักนิดหน่อย
อืมไม่นะมัน
ดังไปไหนอะดังอะดังไปไหนอะ
ดังเหรอดังน่าจะออกไปกินข้าวกับครอบครัวนะ
อ่า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนัดกันเดี๋ยวค่อยนัดกัน
เดี๋ยวนัดกันขึ้นขึ้น
น่าจะเจอกัน
เดี๋ยวค่อยนัดกันขึ้นไลฟ์
น่าจะเจอหรอปะ
หืม
เออได้ชิลชิล
เฮ้ย
สบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเราก็ได้ยินเออนั่นแหละได้ยินเพลงแล้ว
เพลงอะไรแล้วแต่ดาวนะ
ไม่ของคุณอ่ะ
เพลงอะไรอ๋อเหรอ ใจเย็นๆสิใจเย็นๆสิอย่าเพิ่งพูดสิอย่าเพิ่งพูดสิ
เอ้า เอ้ามันก็
<laughs>
มันเอ้ามันเป็นเซอร์ไพรส์เหรอ
ไม่ได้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 
เอาเหรอ เอาไม่มีใครรู้ไม่มี
โอ้
นี่เจ็ดพันคนไม่มีใคร้รู้นะไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้
เออโอ เออเนียนอยู่เนียนอยู่เนียนอยู่ทุกอย่างเกิดขึ้นทุกอย่างไม่มีใครจับได้ทั้งนั้นทั้งนั้น
อืม
เดี๋ยวนี้คุณจะนอนกี่โมงปกติ
เดี๋ยวกูนอนละประมาณเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
อืมประมาณเที่ยงคืน
โอเคจ้ะ
โอเคจ้า
จะไปแล้วนะจ้ะ บ๊ายบาย Good night
เออ good night good night
โอเคโอเคบ๊ายบาย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนดึกเดี๋ยวโดนแม่ว่านะ
ไม่ต้องพูด แซวกูเก่ง
เออบายบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
เอ่อโอเคนะครับหลุยมาแล้วเราก็ เหมือนแบบ mission complete นะการร้องเพลง Safe House จริงถ้าแบบขึ้นมา ถ้าขึ้นไลฟ์สิบคนได้ก็อยากให้มาร้องกันนะ แต่ น่าจะยาก เอ้ยเราใส่ฟิลเตอร์บ้างดีกว่า หน้ามันจะโทรมมันนะ เออ เออแบลแบลบ้าง ทำไมตอนนี้แบบ why I cannot see uh, all the comment as before ตอนนี้คือแบบเห็นแต่แบบคน เขียนมาว่ากดกดติดตามอะ ต้องทำยังไงอะ ไม่รู้จะคุยกับใครเลยอะ หรือว่า ยังไงอะ อ๋อนี่ไง พี่หลุยหายไปไหนพี่หลุยไปแล้วครับพี่หลุยไปแล้วพี่หลุย พี่หลุยเขาต้องนอนนะพี่หลุย จริงๆพี่หลุยเขาเป็นคนที่นอนนอนเร็ว นอนเร็วมากๆแบบห้าแบบห้าทุ่มครึ่งต้องหลับแล้วอะ อ๋อตอนนี่ไง ผมเริ่มเห็นคอมเมนต์แล้วนะแต่แต่ อืม ผมว่านะอืม อืม เห็นเม้นต์ไหมอืม คือตอนนี้มันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรมันจะขึ้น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 แบบ แบบ following อยู่อะแบบกำลังติดตามกำลังติดตามอะแล้วแบบ ไม่มี ไม่มีคอมเมนต์ขึ้นมา ครับทุกคนงั้นวันนี้เดี๋ยวผมขอลา ขอลาตัว ขอตัวละอืมขอ ขอลาตัวอะไรวะ ขอตัวลานะครับไปนอนก่อนนะครับ <sighs> ครับ งั้นผมขอไปหลับไปนอนไปไปนอนหลับแล้วนะไปหลับไปนอน <laughs> พูดไม่ถูกสักที เอ่ม ไปนอนก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย Good night ครับฝันดีครับ สวัสดีครับ